เออเสียงอิสานเขาก็เพิ่งเมืองปีนี้จากที่บ่ได้เมืองหมอลำหลายเมืองสองคณะเนี่ย คือมีความม่วน คือกันอืมแต่แบบ มันบอกว่าถูกกับพี่น้องเออม่วนนะม่วนบ่ม่วนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเสียงอิสานก็ม่วนเออ แต่ระเบียบนี่ม่วน มันมันม่วนไปคนละแบบนะพี่น้องบัดนี้ฮะเออ มันมันมันบ่แม่นแบบซ้ำกันนะมันคนละแบบม่วนแบบคนละ feel ฮะเข้าใจบ่พี่น้องเออ นักลงนักร้องกับไปคนละสไตล์นะพี่น้องเออมันมันมันก็เลยม่วนไปแบบ ฉีกแนวกันไปนะเออก็ คือมันเป็นผลดีต่อแฟนหมอลำได้ที่ในเมืองหลากหลายเออบ่ซ้ำกันพี่น้องการแสดง เออเสียงอิสานม่วนไปอีกสไตล์หนึ่งระเบียบม่วนไปอีกสไตล์หนึ่ง แต่คือข้อดีคือ เต้ายองกับท็อปนกรมาเติมเต็มความอิ่มเอม ในจิตใจ